สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้ามื้อนี้จอยกับมีแนวทางลาวพัฒนาชุดสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวของวันที่สิบสองเดือนหนึ่ง สองห้าหกห้ามาให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับชมตามเคยจ้าเดี๋ยวมาดูผลสรุปของวันที่สิบกันก่อนจ้าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาจ้าจอยให้เด่นสี่วิ่งรูดเจ็ดแปดจ้ะผลสรุปหกตัวออกเจ็ดเจ็ด สี่สองห้าหกจ้ะสองตัวล่างชุดหกตัวเจ็ดเจ็ด สองตัวล่างสี่สองบนสองห้าหกจ้ะสองตัวล่างชุดหกตัวเจ็ดเจ็ดพี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะจ้ะเนาะจอยเข่าวิ่งรูดเจ็ดจ้ะ สำหรับพี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะจ้ะเนาะเจ็ดเจ็ดนี่เข่าตรงๆเนาะจ้ะเนาะสายรูดสายวิ่งจ้า สองตัวล่างสี่สองสี่สองจอยเข้าตรงๆจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าสี่สองจ้าบ่ต้องกลับให้ยากเนาะจ้ะเนาะเอามาตรงๆจ้าสี่สอง เด่นสี่มาจ้า สี่สองมาตรงๆบนสองห้าหกหาหกอันนี้จอยกระลุดไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับสุดหาตัวเนาะจ้ะเนาะออกเจ็ดสี่เจ็ดสี่จอยก็เข้าตรงๆเนาะจ้ะเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าเจ็ดสี่เนาะจ้ะเนาะสองตัวล่างสุด ห้าตัวเนาะจ้ะเนาะเป็นบางเว็บบางพื้นที่ก็อาจจะบ่คือกันเนาะจ้าสำหรับสามตัวจอยกระลุดไปเนาะจ้ะเนาะสามตัวจ้าจอยให้เจ็ดสี่สองเจ็ดสี่สองนี่คือมาออกสุดห้าตัวเลยเนาะจ้ะเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าหวยลาวพัฒนาวันที่สิบเดือนหนึ่งเนาะจ้าจอยก็เข้าสองตัวล่างจ้าสี่สองเนาะจ้าสี่สองจอยเข้าตรงๆจ้าสี่สองจ้ามาตรงๆเด่นสี่มาจ้าเด่นวิ่งรูดเจ็ดมาจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเฮาเนาะจ้ะเนาะเข่าตรงๆจ้า เจ็ดเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะจ้ะเนาะอันก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับ พี พี เอฟ ซี ที่ตามแนวทางลาวพัฒนาจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับวันที่สิบสองเดือนหนึ่ง สองห้าหกห้าแนวทางลาวพัฒนาชุดสองตัวแล้วก็สามตัวบนล่าง จอยให้เด่น เจ็ดจ้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดอยู่ที่สามและสองจ้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดสามสองสำหรับสายรูดสายวิ่งเฮานะจ๊ะเนาะถ้าเกิดเรามักเจ็ดสามารถนำเจ็ดไปวิ่งไปรูดได้จ้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามแปด สามเก้าจ้าสามเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองตัวเดียวกันเนาะจ้าสองสี่ สองแปด สองแปดสามตัวจ้าเจ็ดศูนย์สาม สอง เจ็ดหนึ่ง สามสองแปดจ้า สี่ศูนย์แปดจ้าเดี๋ยวมาดูตัวเน้นเนาะจ้าเจ็ดศูนย์สามจ้า สามสองสามสองสองสามเนาะจ้าสองเจ็ด เจ็ดแปด อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขนะคะบางครั้งอาจจะเข้ามากบางครั้งก็อาจจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้าสวัสดีจ้า